ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง N.Chrabu Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Faming Simulator 23 Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ก็ EP นี้นะครับผมจะพาทุกคน ไปซื้อฟาร์มหมูกันนะครับ นี่อยู่บริเวณนี้นะครับ ฟาร์มน้องหมูเนาะ ก็ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วนะครับ ที่เราจะขยายฟาร์มของเรานั่นก็คือทำปศุสัตว์หมูก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เรามีฟาร์มไก่แล้วเนาะเราก็ต้องเอาฟาร์มหมูก่อนเลยนะ ตอนแรกผมอยากได้ฟาร์มม้าครับทุกคนนี่ฟาร์มม้าที่อยู่ด้านบนนะ โอ้อยากได้มากเลยเพราะว่าเกมนี้รู้สึกว่าม้านี่จะขี่ได้ด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเอาฟาร์มหมูก่อนละกันเนาะ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ขยายพื้นที่ที่ดินนะครับออกไปก็เยอะอยู่นะครับผม แล้วตอน นี้ผมก็เลยว่าจะมาซื้อฟาร์มหมูเนาะ แล้วก็ EP หน้าผมจะพาทุกคนมาทำเกี่ยวกับเรื่อง การปลูกการอะไรเก็บองุ่นนะครับ เกี่ยวกับเรื่ององุ่นเนาะ โอเค เดี๋ยว EP นี้เราไปเริ่มกันเลยนะครับไป เราไปกับกระบะซิ่งคู่ใจของเรานะครับผม ไป คือ การทำฟาร์มหมูก็ไม่น่าจะ มีปัญหาอะไรเยอะแยะนะแต่ผมไม่รู้ว่าอาหารเนี่ย เขาใช้อาหารอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวต้องไปดูนะครับนี่ฟาร์มหมูของเรานะครับนี่ ปึ๊บชึบ เอาทำ โอเคกลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้เกมรู้สึกว่าโทรศัพท์มือถือผมจะบั๊กเสียงนิดนึงนะ ซึ่งผมไม่ได้ยินเสียงนะครับ มา ตอนนี้ผมก็ถึงที่ฟาร์มหมูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ เหี้ยเป็นไงล่ะ ถึงแล้วนะครับมาเรามาซื้อกันเลยนะครับราคาจะอยู่ที่ 109,000 บาทนะครับเราซื้อไปเลยเนาะ โอเค มาตอนนี้ก็ อันนี้ไว้เก็บอะไรบ้างเนี่ย อาหารเหรอ Food Fish อ๋ออาหาร อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเก็บขี้หรือเก็บอะไรอ๋อ มานำสัตว์ออกไปโอเค อ๋อ คือเกมเนี้ยเราสามารถเลี้ยงหมูให้โตนะครับพอหลังจากโตได้น้ำหนัก เข้าที่แล้วเราก็นำไปขายนะครับสถานที่ขายนะจะอยู่นี่เลยนะครับตรงนี้นะ สถานที่ขายนะครับ จะอยู่มุมขวาบนสุดเลยนะทุกคน สถานที่ขายเนาะ ในการขาย สัตว์ในฟาร์มของเรานั้นต้องมีอุปกรณ์ อย่างเช่นรถลากนะครับ ซึ่งเดี๋ยว ก่อนจะถึงขั้นตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับทุกคน ตอนนี้เรามาสำรวจฟาร์มกันก่อนเลย อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเก็บอะไรอะ เก็บอะไรได้อะทุกคน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ จะนั่น เดี๋ยวเราเข้าไปดูในฟาร์มกันก่อนเลยนะ สามารถเปิดได้ด้วยนะครับทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย ที่ให้อาหารหมูเหรอ หน้าต่างเปิดได้ไหม หน้าต่างเปิดไม่ได้เหรอ โอ้ เปิดไม่ได้ด้วย แล้วอันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็เปิดได้นะครับ นี่นะครับ พื้นที่ภายในฟาร์มหมูของเรา อันนี้อะไรเนี่ย น้ำเหรอ น้ำที่ว่าให้หมูเหรอ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหมูวิ่งเข้าไปข้างในได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านฝั่งด้านนี้กันหน่อย ด้านนี้ เกี่ยวกับอะไรเนี่ย อ๋อ เหมือนน้ำหมักหรือว่าเหมือนขี้ เหมือนน้ำที่เกี่ยวกับ ขี้หมูนะครับผม จะมาเอาได้ตรงนี้นะ ถามว่าเอาไปแล้วเอาไปทำอะไร เอาไปเป็นปุ๋ยครับผม เอาเป็นปุ๋ยเนาะ นี่ห้องอะไร อ๋อ ห้องเฉยๆ ไม่มีอะไร โอเค ปิดประตู อ๋อ พวก น้ำที่ขี้หมูอะไรจะออกมาจากตรงนี้นะครับ เราก็มาเติมตรงนี้เนาะ ใช้รถพืชผักสวนครัวของเรานะครับ <laughs> อันนี้ใส่อาหาร อันนี้เวลามาจับหมู อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราปิดไปก่อน เดี๋ยวเราซื้อหมูเดี๋ยวหมูออก อันนี้ด้วย มา ผมจะเริ่มทำการเลี้ยงหมู โดยอะไรราคามีอะไร มีหมูโต 6 เดือน เอาหมูเล็กหมดเลยนะครับ ตัวละ200เนาะ ซื้อสัก 10 ตัวก่อนนะครับ 10 ตัวเนาะ ไป โอเค เราซื้อหมู 10 ตัวนะครับ นี่มาแล้วครับทุกคน ดูเสียงดิ <laughs> ซื้อ 10 ตัวทำไมเห็น 1 2 3 4 5 6 7 อ๋อ ด้านในอีก 8 8 เห็น 8 ตัวเอง <laughs> นี่นะครับหมู ขี่ได้ไหมเนี่ย ไฮ สวัสดีน้องหมู เฮ้ย โอ้โหโคตรเหมือนจัดนะทุกคน <laughs> ดูดิครับเรามาว่าอาหารของน้องหมูกันนะครับผมมาดูกันเลยนะฮะ อาหารของน้องหมูเนาะผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ อาหารของน้องหมูนะครับก็จะประกอบด้วยนะครับ base นะครับ base food มันเป็นอาหารพื้นฐานนะครับพื้นฐาน อย่างเช่นข้าวโพด แล้วก็ซองแฮมนะครับผมอาหารพื้นฐานนะครับต่อไป grain อ่าน grain เปล่า grain ตัว grain นะครับก็จะเป็นพวกธัญพืชนะครับอย่างเช่นพวกข้าวสาลี ข้าวบาเบอร์รี่นะครับข้าวเบอร์รี่เนาะโอเค ซึ่งผมก็ได้เติมเป็น ข้าวเบอร์รี่ไปแล้วนะครับผม24,200 L นะครับผม แล้วก็ ต่อไปนะครับโปรตีนเมนูต่อไปเป็นโปรตีนนะครับผมก็อย่างเช่น soy bean นะครับนั่นก็คือพวกถั่วเหลือง คาโนล่าแล้วก็ sunflower นะครับประมาณนี้นะสำหรับโปรตีนนะครับ ส่วน root crop นะครับ อันสุดท้ายเกี่ยวกับพวกเขาเรียกอะไรไอ้พืชที่เป็นหัวนะครับพืชใต้ดินเนาะอย่างเช่น มันฝรั่ง potato เงี้ย sugar beet เนี่ยหรือเปล่าประมาณนี้แหละครับผม อาหารของหมูเนาะก็เรามีอะไรก็เราก็ ใช้อันนั้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเอาอาหารมาลงกันเลยนะครับ ผมก็ได้เอาอาหารจำพวก เขาเรียกอะไรอะพวกธัญพืชนะพวกข้าวข้าวสาลีข้าวเบอร์รี่นะครับผม ก็หลายอย่างนะครับทุกคน ไป ส่วนพวกข้าวฟ่างจะเป็นพวกอาหารพื้นฐานนะครับข้าวฟ่างก็คือ น่าจะเป็นไอตัวนี้นะ เขาเรียกอะไรเนี่ยอันนี้เขาเรียกข้าวฟ่างนะครับ ซองแฮมอะไรเนี่ย ข้าวฟ่างนะครับผม ซองแฮม ว่ากันไป <laughs> โอเค การใส่อาหารก็ไม่ยากนะครับเราก็แค่ใช้รถบรรทุกนะครับบรรทุกไป บรรทุกอาหารไปเนาะ แล้วก็ไปเทใส่นะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้รถไถคันนี้แล้วกัน ใส่ตัวลากก่อนนะครับผม <laughs> ก็ต้องลองผิดลองถูกครับกว่าจะไปหาข้อมูลมาได้เนาะ ตอนนี้ก็ได้ข้อมูลที่ชัวร์แล้วนะครับผม ไปหาข้อมูลมาผมก็ได้จดไว้แล้ว ปาชะดัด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 อึบอึบอึบเดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาอาหารพื้นฐานไปแล้วกันเพราะว่าข้าวเบอร์รี่ผมเอาไป 2,000 กว่าตันแล้วไอ้ 2,000 กว่าลิตรแล้วนะ เอาเป็น อะไรดี โปรตีนเหรอเอาโปรตีนไปให้ดีกว่ามะ sunflower canola เอามีคาโรน่าครับ ช่องแฮมไอ้ซองแฮมเนี่ยผมมี แค่600กว่าเอาคาโนนี่แหละอะ คาโนล่านี่แหละเอาไปสัก 5,000 เอาไปเลย ไปเสริมโปรตีนให้หมูสักหน่อยครับผม ไป เพราะว่าเราเอาพื้นฐานไปลงแล้วเนาะอาหารพื้นฐานนะครับอาหารพวก ไม่ใช่อาหารพื้นฐานดิพวกธัญพืช คือถ้าเรามีทุกอย่างเราก็เอานำไปใส่ไว้เลยนะครับ พูดง่ายๆผมไม่รู้ว่าจะเลี้ยงไปแล้วจะเป็นยังไงนะฮะแต่พูดถึงว่าถ้าเรามีอาหาร ทั้งหมดเนี้ย เราก็หมูเราอาจจะขายได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม แต่มีอันไหนก็ให้กินอันนั้นแหละครับผมไม่ตายก็เพียงพอครับ ไป คาโนล่าไปเติมให้นะครับผม ปึ๊บชึบ แล้วเราไปดู นี่ มาแล้วนะครับ จะเห็นคำว่าโปรตีนนะครับผมตอนนี้ก็มี 5,726 ลิตรนะครับผมนั่นก็คือผมเติมคาโนล่าไปนะทุกคน นี่น้องหมูของเราก็จะได้เจริญเติบโตกินอิ่มกันไหมเนี่ยนี่ โอ้โหอาหารมาไวจังพวกคาโนล่านะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเทรวมกันไว้ไหมหรือว่ามีอะไรก็ให้เขากินอันนั้นแหละนะครับทุกคน เบสฟู้ดอาหารพื้นฐานนะครับ 50% เนาะต้อง แล้วก็อะไรเนี่ย ธัญพืชนะ เกรน ต่อไปก็เป็นโปรตีนต่อไปก็พวกรูทครอปพวก อาหารที่ว่าเป็นแบบ หัวมันอะไรอย่างนี้นะครับ โปเตโต้ เป็นไงครับเดินเพลินๆเลยนะกินอาหารไหมกินซะจะได้โตไวๆยำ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  <laughs> ผมชอบผู้พัฒนาเนี่ยเขาเก็บรายละเอียดแบบโอ้โหดูดิทุกคนดู สวยมากนะครับเนี่ยดูหมูอะ ทำมาแบบ โอ้โห เป็นเกมที่เกี่ยวกับฟาร์มได้แบบสมจริงมากๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โหดูหมูเขาสิ <laughs> เมื่อไรจะขายได้เนี่ย <laughs> ตอนนี้ผมลงแค่10ตัวก่อนนะทุกคนไม่อยากลงเยอะนะครับเพราะว่าอาหารผมยังเก็บมาไม่เยอะเลยนะ ถ้าเก็บอาหารได้เยอะๆนี่ก็คงจะดีนะครับทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็วุ่นนะ วุ่นต้องขาย ต้องปลูกไว้ขายบ้างนะเก็บไว้เป็นอาหารสัตว์บ้างนะครับผม นี่หมูน้องหมูน้องหมูน้องหมูอู้ <laughs> อ่ะโอเคครับก็จะประมาณนี้ครับน่าจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวเท่าไหร่เนาะ น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับการเปิดทำฟาร์มเลี้ยงหมูนะครับทุกคน เราสามารถเลี้ยงหมูได้ทั้งหมด108ตัวเลยนะครับโอ้โหตอนนี้ผมมีแค่10ตัวนะเลี้ยงแค่10ตัวนี่นะครับแต่ว่าอาหารเรายังมีไม่เยอะเนาะอย่าไปเลี้ยงเยอะนะครับผม ส่วนการจับหมูไปขายเนี่ยเราก็ต้องนำรถมาจอดตรงนี้นะครับรถที่น่าจะต้องใช้ น่าจะเป็นตัวนี้ครับทุกคน Animal นี่ครับ Animal Transport นะครับ อันนี้จะเป็นรถบรรทุกม้าได้2ตัวอันนี้บรรทุกหมูบรรทุกวัวได้6ตัวนะครับบรรทุกหมูได้13เนาะบรรทุกแกะได้13นะครับ ส่วนอันสุดท้าย สามารถบรรทุกวัวได้12ตัวนะครับหมู36เนาะแล้วก็แกะ38ตัวนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับ รถที่ใช้บรรทุกนะครับก็จะผูกติดกับรถไถกับรถหัวลากตัวนี้นะครับผม นี่ รถบรรทุกตัวนี้เนาะ ราคาอยู่ที่ 110,000 นะครับผมยังไม่ซื้อดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่า หมูยังไม่ทันโตเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยน้องหมูยังไม่ทันโตเลยนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่สำหรับฟาร์มหมูนะครับผม โอเคครับยังไงถ้าชื่นชอบนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ช่อง N.Chrabu Channel ให้ผมด้วยนะครับผมใครมีข้อเสนอ แนะหรือข้อซักถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับจูฮู